สวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะมาแจกสกินรถของเราก็คือ G7 นะจ๊ะวันนี้ G7 เราก็จะมาแจกสกินสมบัติบุรี ไม่ใช่ สมบัติทัวร์แล้วก็ 407 พัฒนานะครับ หน้าตาของรถก็จะเป็นตัวนี้นะรุ่นอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ MARCPOLO Paradiso อย่า ไม่รู้อันจริงอ่านว่าอะไรนะ ก็หน้าตาอย่างนี้ วิธีเดิมนะฮะ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปแบบนี้ เมื่อกดแล้ว มันจะมาที่หน้านี้ หน้านี้เลย พี่แจกไป 3 สกินนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็น 407 พัฒนาหนองคายระยอง แล้วก็อันนี้สมบัติทัวร์นะฮะ มีสีเหลืองฟ้ากับตัวม่วงฟ้าใช่ไหม โอเคฮะ ทำการดาวน์โหลดครับ โหลดไปเก็บที่แกลเลอรี่ของเราก่อน หลังจากนั้นก็เข้ามาที่ตัวเกมครับ เราก็กดไปที่ Career เหมือนเดิม ปึ๊บ หลังจากนั้นครับ ไปที่กาลาด แล้วเราก็กดที่โชว์ <laughs> หารุ่น G7 เลื่อนลงมาอยู่ตรงไหนก็บ่รู้อ่านอยู่นี่ กดชุด หลังจากนั้นครับ ให้กดที่ Customization อันนี้ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูก่อนนี้ก็คือใส่ไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะแอดตัว 407 ไปกดที่ Customization ในการใช้สกินต้องใช้ 15K นะครับ ปลดล็อก กดที่สกิน หลังจากนั้นกดที่ Add เขียวๆ หลังจากนั้นกด Gallery จ้า รอจักคราวนึงก็กดเลือกสกินที่โหลดมา อันนี้คือเสร็จแล้วครับ ปิดกระบากแดงได้เลย หลังจากนั้นกดที่สกิน หลังจากนั้นก็แตะตรงนี้เลย นี่สกินรถของเรา มันไม่ชัดนะทุกคนว่ารถเลอะ ดูกระจกซะก่อนมีคราบเต็มไปหมด งั้นเดี๋ยวพี่จะไปขับรถโชว์ตัวสักนิดนึงนะฮะ เราใส่สกินแล้วก็ต้องโชว์ตัวสักหน่อย หลังจากนั้นเรากดโอเคเด้อ ก็ตอนนี้เราก็ มาสาธิตการขับรถนะครับ หลังจากใส่ skin แล้วนะ ก็รถตัว G7 นะฮะ รถ 2 ชั้นหนองคายระยองนะครับ มีน้องขอมาครับ 407 พัฒนาก็ออกแบบมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน skin อื่นๆที่ ขอกันมา เดี๋ยวพยายาม ทำนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ รอกันหน่อยนะ ก็คือว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้นนะฮะ อันนี้ นี่ให้ดูเครื่อง landing ด้วย take off take off เดี๋ยวจะล้างรถให้ดูนะฮะ ว่า ที่ว่าหลังจากใส่แล้วหน้าตาตอนล้างแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เราก็เลือกเส้นทางเดิมเลย ก็มันมีปั๊มน้ำมันใกล้สุดก็คือตัวนี้ก็เลยมา ก็มันจะมีอะไรนะ มีใครขอ skin อะไรมาวะ ลืม list ตั้งเยอะ มันมีบางอันอะหาคอมเมนต์ไม่เจอนะฮะ ก็ไม่รู้ตกหล่นอันไหนบ้าง <laughs> เพราะว่ามันคอมเมนต์มันเยอะมากค่ะ ไม่เจอแล้วบางทีตอบกลับไปแล้ว แล้วเราจะ ไปดูใหม่ทีนึงเหมือนมันซอส เขาเรียกอะไร ฟิลเตอร์ใช่ไหม ซอสหาไม่เจอแล้วอะ เดี๋ยวพยายามแบบไล่ดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะล้างรถให้ดูนะครับว่าหลังจากล้างเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง อะไรนะ สุโขทัยอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นเดี๋ยว อันนั้นก็จะทำเหมือนกัน ไอ้ที่ว่าอะไรนะ สุโขทัย จำชื่อไม่เต็ม จำชื่อเต็มไม่ได้ จำชื่อไม่เต็มอะไร <laughs> จำชื่อเต็มไม่ได้ เครื่องขึ้น มีอะไรอีกนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ รถเบนซ์ที่เป็น คลาสสิกคลาสสิกหน่อย อันนั้นเดี๋ยวต้องไปหามาสักหน่อย อันนี้คือหลังจากล้างเสร็จนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ใครมีรถคันนี้ ก็ไปโหลดมาเล่นได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ก็จะทยอยทำ skin มาให้เรื่อยๆนั่นแหละเนาะ มีคนถามว่ารับทำไหม ก็ จริงๆแล้วไม่กล้ารับทำนะ เพราะว่า มันจะมีส่วนที่แบบว่ามันไม่ได้เนียบอะเนาะ เอาเป็นว่าบางอันมันก็จะ ยังไม่เนียบอย่างนี้เลยกลัวความไม่เนียบ แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเยอะเท่าไหร่นะ ก็ เอาเป็นแบบนี้ละกัน ถ้าพี่มีเวลาก็เดี๋ยวพี่จะมาทำแจกแบบนี้แหละ ก็รอติดตามกันได้เลยนะ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนกันนั้นมารอรับชมกันได้เลยเด้อ บ๊ายบายจ้า สบายดี <laughs> บ๊ายบายจ้า